อร่อย อะไรหิววะ
มอด
ครับ ไม่
มอด
นอกคืออะไร
มอดที่มันอยู่ในข้าวอ่ะ
อ๋อแมลงเหรอ
โอ้ขาใหญ่มากใจ อืมอืมอืม
ต่อไป ไม่เหงื่อมันเยอะขนาดนี้วะ
กินกินอะไรก็เหงื่อออกไปหมดเลย กินลูกชิ้นอีกดีกว่า พัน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  พันพัน
ไม่ได้กินมาม่าอันนี้บะหมี่ครับบะหมี่บะหมี่ เขาเรียกบะหมี่แล้วเนี่ย
มันไม่ปะ
หมี่เปาะ สิ่งนี้เขาเรียกอะไรอะแค่เส้นบะหมี่ปะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บะหมี่แห้ง นี่จะนอนตื่นตั้งสิบเอ็ดโมงไม่ไหว
อืมอืมอืม
บะหมี่ยังมาพังทลาย โอ้ย
ใส่พริกเยอะไปปะ
โคตรอร่อย นิดเดียว
อ้าวเส้นหมดแล้ว อะไรวะเหลือแต่เครื่องขอกินเส้นอ่ะ
อ่ะอืม
ทำไมกินไม่ balance กันเลย
ก็กินเครื่องสุดท้ายจ้ะ
ไม่จะกินพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่อร่อย
กินพร้อมกัน
มันต้องเลิกกินของอร่อยอ่ะเดี๋ยวสุดท้าย
เหลือแต่ลูกชิ้น อ้าว ไม่มีหือกล้วย
เอากล้วยไปไหนอ่ะ
หือกล้วยหมดป่ะเขาให้ลูกชิ้นมาแทน
เอาเหรอ
อืม
คิดฟังไปเขาบอกว่าต้นหอมหมดนะ อ๋อน่าจะเป็นหือกล้วยแน่เลยหือไม่ดีแน่เลยหือกล้วยหือกล้วยต้นหอมหือกล้วยต้นหอมต้นหอมมานะคือ
แล้วหูหูไม่ดีแล้วอืม สิบสองลูก
อ๋อเหรอ
อืม
ไอ้กล้วยมันแพงกว่าลูกชิ้นตั้งเยอะอะโอ้โหให้น่าจะให้มาแล้วสองลูก
ออกไปซื้อเส้นดู
ทำไมหือกล้วยต้องแพงขนาดนั้นชิ้นละเจ็ดสิบบาทอะ
อร่อย
แปดสิบอะ
แปดสิบ มันต้องชื่อแปดสิบ
แพงมาก
อร่อยกินไป
อืม very yummy เลยล่ะ แซ่บอีหลีเด้อ เราลูกชิ้นไม่สุกอ่ะ มันเป็นแป้งๆมันปกติมันจะเด้งๆเลย
ลูก
มันเดี๋ยวมันจะเด้งกว่านี้
เหมือนเดิม เหมือนเดิม รู้สึกไปเอง กินหมดแล้วเนี่ยลูกชิ้นตั้งเยอะ
อะไรนะ
กินหมดเหรอลูกชิ้นสิบลูก
หมด
ได้ก็กิน
นี่ไหม
เอาครึ่งดีกว่า
มันไม่ค่อยนิ่มวันนี้มันแน่นๆก็ติดแก้มครับ เหงื่อครับ กินตอนนี้นอนแล้ว นี่คือน่าจะได้นอนนะ
อันสุดท้ายแหละไปเลยจากร้านต้อมด้วยนะ ขอบคุณ
ถ้าจะล้างให้คิดเหรอขอบคุณนะ
ไปละไปละขึ้นขึ้น
น่าจะล้างน่าจะล้าง
ขึ้นละไปละ
ล้างล้างเออ แจ้ผมที่ล้างให้กินนะ น้องนุ่นน่ารักครับ น้องเป็นเด็กว่านอนสอนง่าย แต่ไม่ยังเลยสิ ทำไมทำแบบนั้นกันได้ เจอพี่เซนต้า แต่ไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เรียกผู้ปกครองคุย ผมเจ้าเมียงไว้ละ เออ จะหมดแล้วคนจะหมดแล้วจะไปละ ไม่ทำภารกิจจักรวาล เล่นเกมเล่นไม่ได้ไม่ว่างรีบนอน โอ้ยมันทำงาน ทำงานมาเยอะๆทำงานแบบเหนื่อยมากทำงานทั้งวันใช่ไหม แล้วไม่เรียนเต้น แล้วแบบ มันนอนเลย เกือบตีหนึ่งยังไม่หลับผมแบบเฮ้ยนี่อุตส่าห์ไปเรียนเต้นเพื่อจะได้ให้มันเหนื่อยมากๆจะได้นอนหลับ นอนไม่หลับผมแบบทำไม รีบนอนสิ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปเรียน แต่มันไม่หลับผมไม่เข้าใจ งง ทั้งที่เราเหนื่อยมากแท้ๆก็เลยคนนี้วันนี้กลัวจะไม่หลับ เลยเตรียม ข้าวมันจะหลับ มันต้องกินนมก่อนนอนไหม เฮ้ยวันนี้ โอ้โหลืมเอาฟาร์มเฮาส์มา ลืมไว้ที่ห้องเรียนเต้นแน่เลย ปัดละฟาร์มเฮาส์ฉัน ผม spoil ไป ทุกคนมาดูได้นะครับ ที่ผม press tour ผมก็ spoil ไปเยอะแล้วครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเป็นคนยังไง เป็นคนน่ารักครับ หมดแล้วครับสองห่อ อิ่มไหมไม่อิ่ม โอ้ยเหงื่อออกพักๆเลยอ่ะ อุ้ยขนมไหมมีขนม วันนี้สั่งกุ้งแกะมากินดีกว่า กุ้งนี่กินทีทุกวันก็ไม่เบื่อ ทุกคนวันนั้นน่ะเคยมีไม่ใช่เคยมีวันนั้นน่ะฟู้ดซับที่ผมบอกที่บอกที่ในผมในไลฟ์สักอย่างที่ผมบอกว่า ผมขอซีมากินอันนั้นน่ะมันเป็นกุ้งแกะที่เขาแยกมันกุ้งมาด้วยแล้วผมแบบโคตรอร่อยอร่อยมาก ผมอยากถามมากเลยแต่ ผมไม่ได้อยากถามผมถามไปแล้วว่า ถามถามใครไม่รู้กูถามซีว่าซีรู้ไหมว่า นี่ก็ซื้อที่ไหน ไม่ใช่อะไร วันธรรมดาจะได้สั่งได้ ไม่มีไม่มีบอกร้าน มันอร่อยแบบ มันอร่อยแบบซีฟู้ดเขาก็ดี แล้วก็กินมันจิ้มซีฟู้ดมันโอ้โห มันแบบอย่างนี้เลย ผมไปล้างจานก่อนนะครับ เดี๋ยวไปนะครับ สวัสดีครับทุกคน กินข้าวไปดูเลย